สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง yaypha พาฝอยจ้า ยายภาเอาบรรยากาศอันหิมะตกมื้อเช้านี่จ้าเอามาฝาก ไปนะหิมะตกข่อยก็กินอันนี้เด้พี่น้อง อันหมูแดดเดียว แต่มันบ่มีแดดดอกจ้า พู้นน่ะยกแล้วก็ยกเด้อน่ะ โอ้ยกินอ่างเด้ค่ะพี่น้องเอ้ยพู้นบัดนี้ เบิ่งคักๆข่อยอันตากไว้คืนหนึ่ง ตากอยู่ข้างอันอิสเครื่องทำความร้อนจ้าฮีตเตอร์ ตากไว้คืนหนึ่งแล้วก็มื้อนี้เที่ยงๆยายภาก็เลยเอาอันทอดในอันหม้อทอดไร้น้ำมันแหมจ้าโอ้ยพู้นน่ะเบิ่งหน้าเพิ่นเด้อพี่น้องแซ่บคักเบ้ยเนี่ยวิเศษที่สุดกินจั่งซี้ก็แซ่บหลายพู้นน่ะเอ้ยโอ้ยยกแล้วก็ยกอยู่โชว์แล้วก็โชว์เด้อพี่น้อง <laughs> เอ้ยเออแก้มสองข้างเพิ่นปานซาลาเปาเอออะข้าวเหนียวอีกบาดนี้เออแซ่บเอ้ยคักขนาดส่ำนี้ก็อยู่ท้องพี่น้องเอ้ยอันหมูแดดเดียวพู้นน่ะยกอีกแล้วอื้อหอม นี่ล่ะจ้าเอาอันยายภาเอาบรรยากาศอันหิมะตกเล็กๆน้อยๆมาให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะกันคิดฮอดจ้าไว้ถ้าเบิ่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ายายภาพาฝอยสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง